มากันที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าฮะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เราเห็นแล้วก็เราก็ขำๆมากเลยนะฮะสำหรับทริปไปเที่ยวสมุยของรัศมีแขนะฮะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีหลายความปังมากๆนะฮะสำหรับทริปครั้งนี้ของรัศมีแขปังแรกคืออะไรไหม
อ่ะ ปังมาก อะไร
ปังคุง
<laughs> เหลือ
ปังคุงนะฮะเขาบอกว่ากับคลิปนี้เขาบอกว่าใครเห็นแล้วก็คือขำมากนะฮะ
โอ้ย floating ด้วยเว้ย floating breakfast ด้วยไอ
ไม่คิดว่ารัศมีแขจะทำนะฮะคือเขาใส่เอฟเฟกต์หน้าลิงแล้วก็ปีนไปต้นมะพร้าวเนี่ยแหละฮะพร้อมเขียนข้อความบอกว่าชาวบ้านไม่ต้องตกใจนะคะแขเองแฮชแท็กบอกว่าวิถีคิงคองนะฮะ
้ ดีนะคนไม่ไปเห็นว่าอยู่บนยอดมะพร้าว
ลองไปดูคลิปนั้นก่อน
นี่ค่ะผู้สื่อข่าวของเดี๋ยวนี้ได้รับรายงานมาจากชาวบ้าน
ค่ะ
ว่าภาพที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือภาพของลิงยักษ์ขนาดตัวเท่าคนหรือว่าพญาวานรยืนเด่นตระหง่านอยู่บนยอดเขาหน่อซึ่งตรงนี้เป็นสถาน
เนี่ยแหละฮะเพื่อนๆนักแสดงก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายนะฮะแต่มันได้มาก
ขำกันเต็มเลย ได้มาก
มันได้มา
ใส่เอฟเฟกต์หูเหอหน้าให้เอามาจากไหนอะอยากได้เล่นบ้างอะดูดิ
ก มันมีเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนมันต้อง
เอฟเฟกต์ในมือถือเหรอเอาฟิลเตอร์
มี เอาเป็นฟิลเตอร์เหรอนึกว่าไปแต่งเองจริง
เป็นฟิลเตอร์คุณเต้ยมันใน IG ถ้าสมมุติแต่งเองจริงอย่างนี้นะคนน่ะเขา
อ๋อเหรอเอาเพิ่งรู้ อ๋อ เอฟเฟกต์เหมือนมาก
จะย้ายจากที่สนใจที่ลิงยักษ์ที่อะไรนะเขาอะไรนะ
เขางอเขาอะไรนะ
สักอย่างนั่นแหละที่นครสวรรค์นะอันนี้ก็จะไปที่สมุยแทนถ้าเจออย่างนี้เขางอกปะเขานอก
เขาหน่อมางอกอะไร
อันนั้นแหละฮะ ก็จะมาที่นี่แทนนะฮะ
แต่
ส่วนอีกหนึ่งความปัง
ทำไม
เขาบอกว่าปังมากกับภาพที่รัศมีแขเนี่ยแหละฮะไปยืนโพสถ่ายรูปกับ
ปังยังไงอะไปถ่ายกับสะพานข้ามคลองอะ
ไปถ่ายรูปกับสะพานที่ไหนก็มีแต่มันจะปังถ้าคือสะพานเนี้ยคือสะพานที่สมุยนะฮะซึ่งสะพานเนี้ย
แล้ว
เนี่ยแหละฮะเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนหน้านี้นะฮะ
อุ้ย
จำได้ไหม
ได้แล้ว
อันนี้ที่ไฮโซแชมป์กับคุณน้ำหวานที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะขับรถชนตอม่อสะพานนะฮะเขาบอกว่าเป็นสะพานเดียวกันที่สมุยนะฮะ
สะพานเดียวกันเลยเหรอ ไม่แต่อันนี้เขาไม่มีสีขาวดำของ
เต้ย
ขาวดำ
อันนั้นมันอยู่ด้านนู้นมันอยู่ด้านนู้นที่ขาวดำอ่ะด้านที่เขาชนไง
เหรอ
อ่ะฮะซึ่งคุณรัศมีแขเขาก็ได้เขียนแคปชั่นนะฮะเขาบอกว่ามาเกาะสมุยทั้งทีมุมสวยๆดีๆมีเยอะว่าไป แล้วแฮชแท็กเป็นวิถีคิงคองนะฮะฉันรู้ละสีมีเพราะอะไร
เพราะ
ก็เกิดอุบัติเหตุเสร็จแล้วเขาก็มาทาสีใหีม่เพราะดูสีใหม่ๆสดๆอยู่
ก็เลยไปทาส ให้ได้เห็นใช่ไหม เราไม่ทาสีกันตั้งแต่แรกเนอะดึกๆเขาจะได้เห็นกัน
มาทำสะพานใหม่นะฮะ เขาอาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าแต่นี้ก็มาทาใหม่หลังจากประสบอุบัติเหตุไปนะฮะ
ซึ่งรูปนี้ก็กลายเป็นว่ากระแสตอบรับถล่มทลายเหมือนกันนะครับ
ถล่มทลายกว่าคลิปคิงคอง อ่าฮะคนมาคอมเมนต์กันเยอะนะฮะบอกว่าอุ๊ยสะพานมันทำไมคุ้นๆจังอะไรอย่างงี้บางคนก็ถามว่าสะพานบ้านหานบนเกาะสมุยที่ไฮโซแชมป์กับน้ำหวานโพสต์ขับรถชนเมื่อเดือนที่แล้วอะไรอย่างงี้อันนี้เขาก็มาชี้แจงเหมือนกันนะฮะซึ่งมีชาวเน็ตนะฮะมาคอมเมนต์ได้แบบบันเทิงมากเขาบอกว่าปอบขวัญสะพานด้วยครับ บอกว่ามาปลอบขวัญสะพานด้วยครับนะฮะบางคนก็บอกว่าผู้เสียหายพบกันครั้งแรก เข้าใจคำว่าผู้เสียหายพบกันครั้งแรกไหมฮะ ผู้เสียหายพบกันครั้งแรกก็หมายความว่ารัศมีแขเขาก็เป็นผู้เสียหายที่เกิดอุบัติเหตุตอนที่โดนไฮโซแชมป์เข้าใจผิดแล้วก็มีการเคลื่องปาแก้วกันที่พัทยานะฮะแล้วก็อันนี้ก็เหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไฮโซแชมป์เนี่ยแหละขับรถชนตอม่อสะพานเขาก็มองว่าเนี่ยเป็นกลุ่มผู้เสียหายเดียวกันก็เลยไปพบเจอกันครั้งแรกนะฮะ